มาแล้วค่ะ แม่ผึ้งมาแล้ว เพียงอยู่นี่จ้า พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า พอเพียงกินอะไร กินลูกชิ้น กินลูกชิ้นเหรอ อาบน้ำให้พอเพียงเสร็จ วันนี้คุณพ่อซื้อโซฟาใหม่ให้พอเพียงด้วย พอเพียงมีที่นั่งสวยแล้ว ดูสิเพื่อนๆ แต่แน่แนว มีที่นั่งสวยแล้ว แต่แน่แนว นู่นพอเพียงนั่งเลย พอเพียงนั่งโซฟาเลย โอ้ย เหลือผ้าม่าน เหลือเพื่อนๆ เด้อ เหลือผ้าม่าน ซื้อผ้าม่านแล้วก็ติดวอลเปเปอร์เนาะ บ้านเช่าเขาซื้อจ้า เห็นแต่เขาอันซ้อมหมอลำ พรุ่งนี้มีหมอลำ หมากแอปเปิ้ลทั้งสองตอน ไม่เห็นคอมเมนต์แหม ก็ไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ 1 ล้านคนดู พี่ประมวล สวัสดีค่ะ พี่ประมวล เพราะว่าคือเขาฟ้าเห็นนาง แถมหมอนพร้อม หมากแอปเปิ้ล สวัสดีธงชัย บอกแล้วธงชัยอย่ากดเยอะมันจะบล็อก ธงชัยอย่ากดเยอะ พอ พอ สติกเกอร์พอก่อน ขอบคุณมาก พิสมัย สวัสดีค่ะ คุณพิสมัยฮอมเหรอ ทานแอปเปิ้ลกันจ้า มีตอนเดียว อันนั้นจะกินหรือกินโกโก้ก็เก่าละจ้า โบกมือทักทาย เขาเจ้ากำลังซ้อมหมอลำ พรุ่งนี้นาริตาไลฟ์รอบที่ 31 ว่าซั่น 6,000 คนแจกทองเลย เกินหมื่นอยู่หรอก ไม่พึ่งว่า เกินหมื่นอยู่ ลูกเธอโซฟาใหม่พี่น้อง ถ้ากันนั่งเลือกไก่พุ่น เออ นั่ง เบิ่งแนวผนังกระดำดำ ลูกขี้ดื้อหลาย นั่นเลยติดบ่ เดี๋ยวจะติดแบบนี้แหละ ซื้ออันขาวๆ เนี่ยมาติด ซื้อขาวๆ มาติด <laughs> กดหัวใจรัวๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตบมือแปะๆ กินโกโก้คือเก่าล่ะพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาก็มีอยู่ มื้อนี้มีกับข้าวหยัง ต้มไก่ ต้มฟักไก่บ่ เบิ่งให้เบิ่งกับข้าว โอ้ย อีหยังแน่ล่ะนี่ ต้มไก่ใส่เห็ดหอม มันก็กินเห็ดหอมหมดแล้วลูกเต้า พี่มากินข้าวพี่ ไข่ต้ม ไข่ต้มฮอทดอก ฮอทดอกก็ไปซื้อเขามา ไอ้ไข่ต้มปลาดุก พอเพียงมากินข้าวลูก อ้ายมันก็กินไปเรียบร้อยแล้ว โบกมือทักทายเพื่อนอ๋อย เพื่อนอ๋อยเริบเริบ นั่งเมาส์มอยหอยสัง 7 ล้านคนดู สวัสดี สวัสดี อะไรนะ หันกล้องมา อ้าว พอเพียงทำไมไม่มานั่งกับแม่ล่ะ แม่อยู่ตรงนี้ แม่จะชงเนี่ย โต๊ะกิน โต๊ะมันอยู่ตรงนี้ลูก แม่จะชงโกโก้กินแหม พอเพียงมานั่งกับแม่เร็ว สวัสดี สวัสดีเพื่อนอ๋อย เชิญเข้ากล้อง <laughs> เฮ็ดหยังอยู่ เออ พอเพียงก็อยู่นี่ค่ะ เลี้ยงลูกออกไลฟ์สดเหมือนเดิม เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีหมอนใหม่ โซฟาใหม่ <laughs> โซฟาอหยังก็เขาเอิ้น เบดบ่ เบดโซฟา เอาจานขึ้นมาอยู่นี่อีหล่ะ เบดโซฟาน่ะแหม ปรับนอนได้น่ะแหม เออ ทางนี้บ่อันสวยสดใสปานใด เพราะว่าบ่ทันได้ซื้อผ้าม่านมาใส่ บ่ทันได้ซื้อวอลเปเปอร์มาใส่ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปพี่น้อง ทั้งอันบ้านเช่าเขาซื้อเนาะ ว่าสิบ่เฮ็ดสวยงามกะจักจั่งใดว่าซั่นดอก เออ ให้มันเจริญหูเจริญตา แซ่บบ่ กาแฟคุณแซ่บ แซ่บ โกโก้ก็มี กาแฟก็มี มาซื้อไปกิน ควบคุมความหิว สามกล่องส่งฟรี กล่องละ 290 บาทจ้า สามกล่องส่งฟรีเด้อ เนี่ย เห็นบ่ เรียงขึ้นใหม่ เรียงขึ้นใหม่ พี่ บ่อึด กาแฟ โกโก้ ดีท็อกซ์ โปรตีน อีหยังก็ คอลลาเจน อุ้ย ครีม แป้งพับ มาสก์ ผู้เด้ มีครบเบิดซุอันซุแนว <laughs> มีครบเบิดซุอันซุอย่างซุแนวน่ะแหม เออ ซุอันซุอย่างซุแนว คุณดาเรศ โอ้ มื้อนี้เพื่อนคือมาเบิ่งเจี๊ยบมันบ่นี่ ดาเรศนี่แม่นเจี๊ยบบ่นอ แม่นเพื่อนเจี๊ยบบ่วะ คันผิดขออภัยเด้อ จำนามสกุลไม่แน่ใจว่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อดาเรศเหมือนกัน เบิ่งแม่ไปลุ้นทอง เอาเขาแจกเลยติเธอ เออ เออ ดีใจนำ คุณแม่ทองมา สวัสดีค่ะ คุณจารุวรรณ สวัสดีค่ะ กินโกโก้เด้อ สิมีสิทธิ์ลุ้นนำเขาบ่ล่ะเฮ้อ ทองอันนาริตาไลท์น่ะแหม สิมีสิทธิ์ลุ้นนำเขาบ่ อีหล่าอันซ้อนคนแม่คือบ่มี เบิ่งๆๆๆ สิยืนซ่อมอ้ายเอาทิชชู่เช็ดก่อน อัน จักจ้า บ่รู้ว่าเขาแจกไป เอ้า เขาบ่สิแจกมื้อนี้ติ เขาแจกมื้อนี้ เขาซ้อมซื่อๆ แม่นบ่มื้อนี้ เขาซ้อมร้องเพลงแหม กองแดง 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 โกรโกรนาริตะ โกรโกรนาริตะ เออ เห็นกล่องโกโก้บ่พี่น้อง อยู่ข้างหลัง บ่ชัดเจน บ่ชัด บ่แจ่มแจ้งปานใดว่าติ เอาคนละมุมติ มุมนี้ติ เออ เขาแจกมื้อนี้บ่ เออ ไล่พอได้มีเงินคลิปไปลงยูทูบ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์อีหยัง
น้ำหน่อย
เอา น้ำอยู่ไหนคะ น้ำ หมูพีไปเอาไอ้นั่นมากดน้ำให้น้องเร็ว แก้วกดน้ำให้น้องแล้ว แก้วคิตตี้อยู่ไหนลูก เนาะ ลูกก็ได้ โอ้ยเนาะ น้ำก็บ่เตรียมไว้ ไปกดน้ำให้ลูกก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เอา อีกอันนึงไปไหน เอานี้ไปแล้วกันเด้อ ก็สิกินโกโก้ กินกาแฟบ้างนะ โซฟา <laughs> เห่อของใหม่ กำลังเห่อของใหม่พี่น้อง เฮือนอ่าง เฮือนน้อย ซื้อมาคับเฮือนเลยว่าซั่น โอ้ย จักอีหยัง ป้าพากันไปกดน้ำ เอ้า อีหยังนี่ เดี๋ยวว่าพา เอ้ย นางหน่อยอยู่ไส สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่พงจ้า ไปก่อนจ้า ขอบคุณมากน้องหญิงอุตส่าห์เข้ามาในไลฟ์ อันเฟซเก่าคือเฟซใหม่นี่ ยายหญิง อันเกิดละเปล่า โอ้ เฟซเก่า เออ เล่นได้แล้ว ไปหากดน้ำกดน้ำก่อน ยากยุ่งยากนำลูกนำเต้า โอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละอันแต่ละเว็น ข้อยบ่ได้เบิ่งเขาเจ้าไลฟ์สดอิหยัง เห็นแวบๆ เห็นแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านว่า อัน แม่ผู้ใหญ่บ้าน อันผ่าตัดเสร็จแล้วสิกลับมาแล้ว เฟซเก่าจ้าว่าซั่น สิกลับมาแล้วว่าซั่น ให้อันคนไปรับอยู่ ให้แม่ไปรับอยู่ว่าซั่น มื้อนี้ทักเฟซอันแพรรี่ <laughs> บอกแพรรี่ อันเอฟซีเมืองนอกเพิ่นโอนเงินฝากมาให้ทีมแดนเซอร์เด้อ ลืมทีมตลกแหม ลืม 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 เดี๋ยวรอบหน้าก่อน รอบหน้าให้มีอันสปอนเซอร์มาก่อน เดี๋ยวสิขอให้ทีมตลกทีมอันนี้ดอก <laughs> ขอบัตรฟรีพร้อมเนาะ ขอบัตรฟรีจัก 10 ใบไปซั่น 20 ใบ ผู้ใดมาเบิ่งไลฟ์สดดูๆ แจกบัตรฟรีว่าติ เออ เฮ็ดอีหยังอยู่ว่าติ กรอกน้ำจ้า พี่ หม่องกรอกน้ำ <laughs> กรอกน้ำอยู่ตู้กดนี่ล่ะ ตู้กดอันเก่าอันเดิม เพิ่มเติมคือมีน้ำร้อนน้ำเย็น เออ ผ่อนเขาเจ้าดอกจ้า ซื้อเงินสดบ่มีปัญญา <laughs> ผ่อน แต่ว่าโซฟาคุณสามีซื้อสด ซื้อสดให้ออกคนละครึ่งพะนะ 8,000 กว่าบาท 8,900 ค่าส่ง 1,500 โอ้ย แล้วว่าสิบ่ซื้อเลยเด้ ว่า โอ้ย อยู่ด้วย 10 ปี 11 12 13 ปีนี่แหละ แต่งงาน 13 ปี อันคุณภาพชีวิตก็ให้ดีขึ้นแน่เถาะว่าซั่น เออ เว้าอ้อนไปอ้อนมาได้ ได้จริงๆ นะแม่ <laughs> อ้อนไปอ้อนมาได้นะแม่ เออ ทำหน้าที่ศรีภรรยาที่ดีเนาะ แม่พงเนาะ <laughs> เออ เว้าม่วนๆ ตัวเนาะ หาพาข้าวพาน้ำให้กันกิน เวลาอยากได้หยังก็ขอกันไป ทำมาหากินซอยกันเนาะ รถลาเข้ามาก็รับลูกคงลูกค้าให้เขาไปจั่งซั่น โอ้ย แม่ผู้ใหญ่บ้านลาวอันบ่พักฟื้นเลย ลาวพักฟื้นจักมื้อ ลาวสิกลับมาเบิ่งหมอลำ ลาวสิมาเบิ่งลูกลาวแสดงแล้ว มื้ออื่นนะเพิ่นก็สิถ่าเบิ่งคือกัน อุ้ย ม่วนกุบ ม่วนกุบ <laughs> มีดราม่าตัวในกันกลุ่มคู่จิ้นนั่น เขาว่าขอความกรุณา เอฟซีคู่จิ้นบ้านฮัก อหย่าง เอฟซีบ้านฮัก อันคู่จิ้นอหย่างนี่ล่ะ ว่าอันเวลาศิลปินคนอื่นขึ้นร้อง อันจะฟ้าวถามหาคู่จิ้นเด้อ ให้เกียรติศิลปินแน่ซั่น เขาว่ากดรายงานเสย แม่ผึ้งหาก็บ่เห็น แม่ผึ้งละกดอนุมัติ บ่ทันได้เห็นอยู่ ขอประทานอภัยเด้อ เออ ฮักกันปรองดองกันจ้า เบิ่งเบิดทุกคู่ทุกอันล่ะ ห่วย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  อย่าดื้อเด้อ อันนี้น้ำเย็นเอามาให้แล้วลูก เอากินกิน มากิน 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 เบิ่งเบิ่ง สิปรับที่นอนให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่น้ำอยู่นี่ลูก ข่อยส่งโกโก้ไว้ก็ทันได้กินอยู่ เออ สวยพ่อแอฟ พี่มันตั้งขึ้นได้จังซี่ เออ มันตั้งขึ้น มันจังบ่อ่าง ปัดสินอนกลางๆ เป็นเตียง เอ้า อันนี้ก็หลุด ยากันยุง
อะไร
ยากันยุง ยากันยุงไฟฟ้า ยากันยุงไฟฟ้า เอ้า เสียบ อ่ะ อะไรพี่ภูอิ่มแล้วเหรอลูก วุ่นวายขนาดใด วุ่นวายอ่อนอวด ลูกชายไง ลูกชายใหญ่เข้ากล้องหน่อย ดูไปนั่งเครื่องฟอกไปทำไม โอ้ยเนาะ สวัสดีครับกล้องขอสิ สวัสดีครับท่านผู้ชม ออกทีวีนะนี่ ออกไลฟ์สดนะนี่ ไลฟ์สดภายในบ้าน ชีวิตอันอลเวงของแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าเด้อพี่น้อง เออ อยู่เป็นกำลังใจกันจ้า แม่พงเมียเมียหลาย เฮ็ดนำลูกนำเต้า เคลียร์บ่อนนอนอันเก่าเอาไปโยนทิ้ง <laughs> สปริงมันหักอะ สปริงมันเก่า มันเด้งขึ้นมาแล้วมัน เวลานอนมันทิ่มมันนั่นน่ะนี่ ก็เลยเอาไปทิ้งโลดพ่อว่าซั่นดอก มันเก่าแล้วว่าซั่น อยู่ 10 ปีแล้วเนาะพี่น้อง มันก็รับประกัน 10 ปี มันหมด 10 ปีพอดีน่ะแหม ซื้อตั๋วรอบ 33 ให้ดูหน่อยเด้อ หน่อยเด้อ หน่อยเด้อ ว่าซั่น กะเบิ่งตั๋วฟรีกะเบิ่งแล้ว อันเก่า อันยืมซื้อ 100 ว่าทันได้ได้คืนอยู่ <laughs> ธงชัยเอ้ย อันเงินหลวงเขาก็ให้ซุเดือนอยู่ เงินหลวงกับเงินเดือนก็คือออกอยู่ เอามาให้แม่ผึ้งแหม่ แม่ผึ้งซื้อให้เดือนละ โอ้โอ้โอ้ เดือนนี้เขาก็ไล่สี่เทื่อเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าตีกัน ได้ยินบ่พี่น้อง ลูกตีกัน <laughs> ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ 2 ล้าน 3 ล้านคนดูเขาหนีหมดแล้ว เขาไปฟังลำหมดแล้ว โบกมือทักทาย โบกมือทักทายจ้า อย่าตีกัน มากินข้าวเร็วๆ มามามา พอเพียงมากินข้าวกับเห็ดหอม พอเพียงชอบกินเห็ดหอม
มัดผมให้หน่อย
อ่ะ กินข้าวก่อนคำหนึ่ง กินข้าวให้ท่านผู้ชมดูก่อน กินข้าวป้อนข้าวลูกจ้า ป้าศรีสวัสดีค่ะ พ่อบ้านซื้อโซฟาให้ใหม่ <laughs> อ่านก่อน พ่อบ้านซื้อโซฟาให้ใหม่เป็นรูปตัว L ซ้ำว่าได้สองอันพี่น้อง เพราะว่าเฮือนแคบ เอาใส่เป็นรูปตัว L อังย่างไปบ่ได้ ไปบ่ได้ มาบ่ได้ ก็เลยแยกเป็นสองอัน ก็เลยอันฝั่งนี้อันหนึ่ง ฝั่งนั้นอันหนึ่ง อือ อือล่ะ มา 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 อย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกัน เบิ่ง เบิ่ง แม่สิมัดผมให้น้อง กินได้คำหนึ่ง อันซื้อของหนูบ่นอนตัวอีหยังบุ <laughs> เอา เออ โมจินะจ๊ะ โอ้ย เพื่อนสาวฉันตัวนี้ ฉันคือลืมชื่อเล่นเธอ โมจิ เออ โมจิอยู่อันเกาหลีแม่นบ่ เป็นจังไดเธอ โควิดได้มาง่ายบ่ล่ะเธอ โควิดระบาดบ้านเมืองพินาศ เศรษฐกิจไม่ดี หมอลำตกงานรายได้บ่มี ฟังข่าวทุกทีแห่งอุกในใจ เห็นไหม <laughs> อิ้ว โควิด อันเขาเลือกตั้ง อบต. สิมาให้ 500 1,000 ก็บ่กุ้มดอกเด้อจ้า ค่ารถไปค่ารถมา ลูกเต้าหอบไป สิมาซื้อเสียงขายเสียงอหย่างอยู่นี่ ข่อยบ่เลือกดอก <laughs> ตัดสิทธิ์ข่อยโลด คันบ่เลือกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบ่ ไปลง อบต. บ่ได้บ่แม่ผึ้ง โอ้ย ข่อยบ่เป็นดอกเด้อ ข่อยย้าน <laughs> สวัสดีคุณพา ป้าพา สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เลี้ยงลูกออกไลฟ์สดเหมือนเดิม แล้วก็แนะนำกาแฟโกโก้ควบคุมความหิว นาริตะแบรนด์เด้อจ้ะเด้อ ที่แม่ผึ้งกินอยู่นี่คือโกโก้นะคะ โกโก้กินก่อนนอนได้นะคะ กาแฟก็กินได้ มันคาเฟอีนต่ำ แล้วแต่คนชอบจ้ะ แม่ผึ้งชอบกินโกโก้ แล้วก็มีดีท็อกซ์พราวชาร์มมิ่งเด้อ กล่องสีชมพู แล้วก็มีคอลลาเจน มีโปรตีน มีครีม มีแป้งพัฟนะจ๊ะ มีมาร์กนาริตะเด้อ แบรนด์นาริตะ แบรนด์พราวชาร์มมิ่งเด้อ แม่ผึ้งน่ารักจังเลย ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ น้องพอเพียงน่ารัก อุ้ย เสียงพี่น้อง โห ระเบิด อย่าเฮ็ดกัน โอ้ย มาแต่ออกไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย ฆ่ากันแล้ว มีซ้ำนั่น ข้าวกินเฝ้าแล้ว เอา ผู้ใดคือโทรมายามนี่ พี่ประมวลไลฟ์สดอยู่จ้า โกโก้ 290 มีคนกดรายงาน มันขึ้นว่าเก็บหรือลบ ใจเย็น ใจเย็น แพ้วพราวกำลังไลฟ์สดอยู่ เม้นดราม่าเยอะอยู่ สั่น ส่งข้อความเสียง ป๊าด อีหยังพี่ประมวล ไม่รับสาย โอ้ ข่อยปวดประสาทพี่น้อง จักแชท จักเด็กน้อย จักข้อความในเพจในหยัง โอ้ย แม่นหยังเนาะบาดนี่ เออ เออ เดี๋ยว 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 มันบ่เหมาะสมดอก นั่งพื้นคือเก่านี่ล่ะ เออ <laughs> มันบ่เหมาะสม มันบ่คู่ควรดอก โซฟาเอาไปให้เจ้าให้นายเพิ่นนั่งยามเพิ่นมายาม เออ เจ้านายเพิ่นสิมาหาอยู่ <laughs> นายตำรวจใหญ่ คุณนาย นายตำรวจใหญ่เพิ่นสิมายามว่าซั่น เพิ่นสิมาฮับไปกินข้าว ว่าดีแท้ติ เออ เลยซื้ออันโซฟาไว้ต้อนรับ <laughs> อย่าเฮ็ดกัน ลูกเอ้ย มากินข้าวแม่ มาหาแม่มา แม่จะปิดคลิปแล้วนะงั้น พอเพียงไม่มาใช่ไหม อ่ะ มาก็มา เออ จ้า กาแฟโกโก้ 290 มา พอเพียงมากินข้าวลูก เออ กินข้าวลูก มากินข้าว อย่าเบ้ายะ นี่ไง ก็เห็ดหอมกับไข่นี่ไง ฮอทดอกก็กินไปแล้ว ไข่ต้มก็มี ปลาก็มี เห็ดหอมก็มี อ่ะ เร็วๆ เร็วๆ อ้ำ อ้ำ แม่ผึ้งดูรางวัลทำยังไง โอ้ย พี่ประมวลโทรหาผึ้ง มันบ่ ผึ้งไลฟ์สดอยู่ มันรับบ่ได้แม่จ้า อัน เขาเจ้าประกาศหน้านั่นเด้ หน้าเฟซ แต่ว่าตอนอันจับไมค์นี่เขาบ่ทันได้อันนั้นจ้า เขาบ่ทันได้ประกาศ อันสี่รางวัลเนี่ยเขาประกาศแล้วไปบุ เขาประกาศในไลฟ์สด นั่น ออกไลฟ์สดไห้ออม ไม่เอาค่ะลูก ไม่เอา พี่พี พี่พี มา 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 มาหาแม่มา ไห้ ไห้ออมกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่ผึ้งหนูได้รางวัล แม่ผึ้งส่งที่อยู่ให้แพรวพราวด้วยได้ไหม ได้ค่ะ ได้ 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 อ้าว แล้วทำไมพี่ประมวลไม่ทัก เออ เดี๋ยวแม่ผึ้งไปอธิบายให้เขาฟังก็ได้ ไปอธิบายให้เขาฟัง ที่จริง น่าจะนั่นเนาะ ได้รางวัลเหรอ ได้ทองเหรอ หรือได้คอลลาเจน ดีใจด้วย พี่ประมวลได้อะไร ดีใจด้วยจังเลย อุ้ย ดีใจ ดีใจ เนาะ ซื้อตั๋วไม่เคยพลาด ดีใจด้วยนะคะ เอ้ย เลิศ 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 เอาแน่ เออ รู้แล้ว ธงชัยวันที่ 10 โอเค ซิกาแรต นัดกันแล้ว โอ้ย ดีใจนำพี่ประมวลได้รางวัล ได้ทองหรือได้คอลลาเจนพี่ประมวล หยุดค่ะ หยุด สต็อป พี่กินข้าวค่ะ อ่ะ มัมมัมมัม วุ่นวายอ่อนอัวขนาดเลย อ่ะ มัมมัมครับ มัมครับ ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่ร้อง ใครดื้อไม่ ใครดื้อ อย่าจับน้อง โน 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 พี่ อันนี้ก็บอกบ่ฟัง อันนี้ก็กวน โน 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 เออ เห็นบ่พี่น้อง มัน <laughs> หาใส่กันแล้ว เออ แม่ผึ้งหันกล้องไว้พอดี อันเฟซบุ๊กบ่ตั๋ว เออ รู้แล้ว หนูได้รับกล่องหนึ่ง โอ้ คอลลาเจน อุ้ย ดีใจด้วย คอลลาเจนตั้ง 790 ดีใจด้วย ดีใจด้วย เออ เออ เฮ็ดจังใด เออ เฮ็ดจังใดวะ พี่ผึ้งสิไปทักจังใด ทักนุซี่บ่ นุซี่อยู่อันจับบ่
แม่
เพราะว่าคุยกับนุซี่เรื่อยอยู่ เดี๋ยวสิอธิบายให้เราฟัง เออ
แม่อย่า
อยากปิดคลิปนั่น พี่น้อง ข้อยสิได้ลงไลฟ์แล้ว ข้อยไลฟ์จักนาทีแล้ว พอได้อันเอาไปลงยูทูบ <laughs> คลิปก็บ่ได้เฮ็ดนำเขา มีแต่ถ่ายไลฟ์สดแล้วก็ไปลงเลยพี่น้อง สิตนสาดแม่ลูกอ่อนเนี่ยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ เออ ไห้งากๆ อยู่เนี่ย ไห้งากๆ อยู่นี่คนน้อยเนี่ย เห็นไหม พี่เขากดหัวใจรัวๆ ให้อยู่ ขนมอีหยัง
ขนม ขนม
โน ไม่ทำ
อยากเป็นขนม
ไม่เอาลูก โอ้ยลูก ข้อยสิได้ลงฮ้านหมอลำแล้วเด้บัด โน โน ไม่ทะเลาะกัน อยู่จังสิเบิดมื้อ ฆ่ากันเบิดมื้อ ทางนี้เป็นกรรมการให้ หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ค่ะ โนค่ะ โน ฆ่ากันอีกแล้วลูก อิ้ว เอ้ย เนาะ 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 เออ อย่าตีกัน อย่าตีกัน เนาะ เออ <laughs> อิ้ว เป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งด้วยนะคะ ขอบคุณที่การติดตามรับชมเด้อพี่น้อง ฝากด้วยไว้ด้วยนะคะ โกโก้นาริตะเด้อ เอาอีหยัง <laughs> บอกบ่ออกเลย โกโก้นาริตะ กาแฟนาริตะ ดีท็อกซ์พราว ชาร์มิ่ง คอลลาเจนพราว โปรตีนพราว และก็ครีมนาริตะนะคะ แป้งพับนาริตะเด้อ มาพอเพียงแม่จะปิดคลิปแล้ว มาค่ะ มาค่ะ มา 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 มาค่ะ มา เออ พี่พีทำหนูเหรอลูก เออ ทำแบบไหนคะ อย่าไห้ออกไลฟ์สด ดู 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 มันจิตัดคลิปแม่ มันจิตัดคลิปแม่ ป้าศรีมาดูเอาเด้อลูกหลาน ไอ้ อ่ะ บอกสิ บอกสิคะ บอกว่าอะไรคะ บอกปิดคลิปให้หน่อยค่ะ อย่าลืมอะไรคะ บอกก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า <laughs> มื้อนี้บ่มีอารมณ์ ขออภัยเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว เออ เข้าใจแล้ว ธงชัย บ๊ายบาย จุ๊บ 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 ตุ๊กตาเลยลูก นี่ไงตุ๊กตาหนู ตุ๊กตาจ้า ตุ๊กตา